เจ้าหนี้ฟ้องร้องคดีจบแล้วศาลมีคำตัดสินแล้วปรากฏว่าลูกหนี้ไปยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินนะระวังให้ดีนะครับผิดฐานโกงเจ้าหนี้มีโทษจำคุกด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามทุกท่านนะฮะที่ติดตามช่องทนายเจ ฟังให้ดีนะครับในกรณีที่เจ้าหนี้นะครับฟ้องร้องคดีนะหรือว่าได้ได้ฟ้องไปแล้วหรือว่าคดีจบไปแล้วแล้วท่านนะฮะ ไปยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเนี่ยผมมักจะเน้นย้ำอย่างนี้เสมอนะครับว่าเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ที่จะดำเนินการฟ้องร้องคดีฐานโกงเจ้าหนี้นะจากคดีแพ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นคดีอาญานะครับซึ่งความผิดฐานโกงเจ้าหนี้เนี่ยนะครับ ไปดูในมาตราสามร้อยห้าสิบนะสามร้อยห้าสิบนะผู้ใดเพื่อมิให้เจ้าหนี้ของตนนะได้รับการชำระหนี้ทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับซึ่งเจ้าหนี้นั้นนะครับได้ใช้สิทธิ์เรียกร้องหรือจะใช้สิทธิ์เรียกร้องทางศาลนะ ให้ชำระหนี้นะครับย้ายไปซ่อนเร้นนะหรือโอนไปให้ผู้อื่นซึ่งทรัพย์สินใดก็ดีนะครับหรือแกล้งให้ตนเองนะครับเป็นหนี้นะจำนวนใดอันไม่เป็นความจริงมีโทษจำคุกสูงถึงสองปี ปรับสูงถึง สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย คดีที่ผมดำเนินการฟ้องร้องคดีเงินกู้ไปเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกันนี่แหละครับนะ ฟ้องไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝ่ายจำเลยที่เป็นลูกหนี้ก็มาเจรจาขอผ่อนจ่ายในศาลแล้วทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันอันนี้ถือว่าคดีจบแล้วนะถือว่าศาลมีคำพิพากษาตามยอมนะให้ชำระหนี้ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะฮะ แต่ปรากฏว่านะตอนที่คุยกันในศาลเนี่ยว่าจะผ่อนจ่ายอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยจ่ายไม่ได้แค่สองงวดนะครับ ประมาณ สองสาม หมื่นนะฮะประมาณนี้นะครับล่าสุดนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วตอนตอนนั้นเนี่ยบอกว่าจะไปกู้เงินสหกรณ์มานะครับซึ่งลูกหนี้เนี่ยเป็นตำรวจนะโจทก์ก็เป็นตำรวจด้วยกันนะครับบอกว่าจะไปกู้เงินสหกรณ์มาทราบมาล่าสุดก็คือไปกู้มาจริงครับ สี่แสน กว่านะ แต่ว่า ไม่เอามาใช้หนี้นะครับเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะไปใช้จ่ายส่วนตัวนะ ผมก็มองว่าอย่างนี้เนี่ยพฤติการเนี่ยเฮ้ยคุณได้เงินมาคุณก็ไม่มาใช้หนี้โอเคแหละว่ามันไปก่อหนี้ก้อนอื่นขึ้นมาเป็นการหยิบยืมมาไม่ใช่ทรัพย์สินของมันแต่ผมมองว่าองค์ประกอบความผิดเนี่ย มันพอที่จะไปฐานโกงเจ้าหนี้ได้ล่าสุดก็เลยแนะนำให้ทางฝ่ายโจทก์เนี่ยฝ่ายเจ้าหนี้นะฮะไปดำเนินการแจ้งความเพื่อไปเอาหลักฐานมาก่อนว่ามันมีการกู้ยืมเงินสหกรณ์กันมาจริงหรือเปล่าแล้วเส้นเงินเนี่ยเอาไปไหนกันต่อนะครับเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวหรือว่าเอาไปทำอะไรซึ่งผมมองว่ามันเป็นการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินนะในข้อนี้สามารถดำเนินการคดีอาญาได้นะครับเพราะว่าถ้าไปบังคับคดีแล้วเนี่ยนะฮะมันอาจจะช้าหรือไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดนะฮะ แต่เมื่อมีข้อเท็จจริงว่าเขายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเนี่ยสามารถดำเนินการฟ้องร้องหรือแจ้งความคดีฐานโกงเจ้าหนี้ได้นะครับ ถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ สวัสดีครับ